คอเลย
โอ้โหแกหวดก้านคอสูงฤทธิ์
โอ้โดนหลังเท้าครับ เอาแล้วครับ
มาแล้วครับจิ้มแล้วครับสาวหมัดครับ
ครบไม่ครบครับยกห้า
อุ้ย
ก้านคอ
ครับ
จบเลยครับ จบแน่นอนก้านคอ จาก super slow นะครับภาพช้า นี่ครับ กกหู ทาเข้าไป
เป็น อีกค่ายหนึ่งที่โอ้ โดนครับ
เกือบนะครับ
โอ้โหเกือบก้านคอแล้วอีกครั้งครับโดนครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ
ก้านคอ
โอ้ลูกเตะนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ก้านคอนะครับ50,000นะครับ
โอ้ หัวทิ่มเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ยังมึนๆครับแล้วก็ลูกนี้สิครับดูครับช้าๆครับโป๊ะ
ปิดท้ายนะครับ
โอ้ทัดดอกไม้ครับ
เกือบหล่น
อุบลมาที่นี่ครับช่องเจ็ดสี แต่ว่าผลงานฟอร์มล่าสุดของเขานั้นไปชนะคะแนนเพชรมหาชน จิตเมืองนนท์ที่โอ้ยเข้าก้านคอพอดี
โอ้ยตาค้างเลยครับ
ครับพล ดูนะครับช้าๆชัดๆนี่ครับ ถือว่าเป็นก้านคอนะครับเลยหัวไหล่ขึ้นไปแล้ว อาจจะโดนกราม
จะเดินเข้าไปต่อยแต่ว่าโดนหรือเปล่า จังหวะนี้แหละครับโอ้ย
โอ้โห
ยกที่5
ยก5ด้วยครับ น่าจะเป็นก้านคอด้วยนะครับ
ที่5 44
ปัง น้ำบานเลยครับ
44 วินาทีครับของยกสุดท้ายเพราะฉะนั้น
แข้งนี้ครับหลังเท้าแข้งนี้มีมูลค่า 100,000 บาทครับ
เดินต่อ
เรียกว่ายกนี้งัดทีเด็ดมาสู้กัน
เดินเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไร
อยู่นอกแล้วโดนจังหวะเตะซ้าย
โอ้ยก้านคอ
ก้านคอ
โอ้ย
โดนก้านคอครับยุทธชัย
โอ้โห
ยุทธชัยโดนก้านคอครับ
เหนียวซ้ายก้านคอเต็มเต็ม
เจอ ซ้ายหวดก้านคอครับ
วัดจอมบึงกับกุมารเงินแล้วก็มังกรแพทย์กับเทพนรินทร์
ตามไปชมกันต่อครับเสือเท่ากับสิงห์หนุ่ม
ยกที่3โอ้ย
ก้านคอครับ ก้านคอครับ ก้านคอครับเตะเลยครับเที่ยวนี้โอ้โห ช็อตเด็ด มวยไทยเจ็ดสีต้อนรับสงกรานต์12 เมษายนดึงไม่พ้นจะอันตรายนะครับ
โอ้ย ก้านคอ
โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่น่าจะลุกขึ้นครับ
ของจริงมาแล้ว
การเบรกการ
ชกเลยครับ
50,000ครับ ไม่ถึงครับซ้ายสุดหมัดโอ้โหโดนยันครับเสียหลัก
เสียหลักเลย
นี่ครับโดน
โอ้โหเตะซ้าย
โอ้โห
ล้มเลยครับ
ล้มทั้งยืน
น่าจะเป็นก้านคอด้วยนะครับ น่าจะเป็นก้านคอด้วยครับเตะซ้ายของสุดแดนไกล
ล้มทั้งยืนเลยครับ
ดูครับ
เอ้า
ดูแล้ว
แม่ ไปหยุดเอาดื้อๆ
ดูแล้วครับ
เอ้า
ยกสุดท้ายครับ
โอ้
ก้านคอครับ
ก้านคอเลยนะ
ก้านคอยกสุดท้าย
เด็ดขาดด้วยแข้งขวานะ
ดูนะครับ100,000 บาทนะครับ
ครับ
มูลค่า100,000 บาทเตะก้านคอยกสุดท้าย100,000 บาทครับ
แจ็คพอตแตกครับ
นี่แหละครับ
โอ้โห
หัวใจนักสู้สักอย่างนะครับ
หน้าที่ทองจริงๆครับดอกนี้ฮะ
ก้านคอมายกสุดท้ายครับ ดูนะครับศอกก่อนครับ เหตุเกิดจาก ทองพูนเดินไม่หมดนะครับเดินไม่สะดุดนะครับ
ที่5ยกสุดท้าย
ชิงดำแล้วครับเอาแล้วครับ
มุมแดงชัยล่าน้ำเงินวุฒิชัย
ต้องถือว่าเป็นมวยชิงดำครับคู่นี้
ชิงกันเข้าไป
โอ้ย
ก้านคอเลยครับ
หลับเลย ตาค้างครับ
ก้านคอนะครับ
ก้านคอครับมีรางวัลพิเศษยก5ด้วย
ช้าชัดๆนาทีแรกครับปั้งเตะด้วยแข้งนะครับชายล่า ส่งวุฒิชัยหลับกลางอากาศด้วยลูกเตะซ้ายที่เตะแล้วเตะอีกนะครับหลังจากที่เกลือจิ้มเกลือกันมา3 ยก เนี่ยครับ ลูกนี้ครับขวาตกนะครับ เปิดช่องให้ชายล่าใช้เท้าซ้ายเท้า
บอกแล้วครับว่าตะวันฉายโอ้ยตัวย่อเลยครับเตะแล้วครับ
อุ้ยโดนหมัดครับเกือบ
เตะแล้วครับ
อ้าวครับ
เตะ
อ้าวครับแข้งซ้ายต่อยหมัดยัง
โดน
โดนก้านคอ
อ้าว เรียบร้อยเลย
โอ
เรียบร้อยเล้ย
ลูกนี้ครับ
เรียบร้อยเลยครับชายล่า
โอ้ทำท่าจะรุกไล่ครับ
ลุยเพลินครับ ลุยเพลินโดนหวดก้านคอหรือเปล่าไม่ทราบ
อ้าวครับเดี๋ยวได้ดูภาพช้าครับ
เห็น
ยังอยู่ได้ครับโอ้โห
โอ้ย
น่าไหวไหมครับนี่ขาซ้ายครับเริ่มมีปัญหาแล้ว
พับนอก โอ้ดูครับ
ขาซ้ายครับ
เจาะยางเจาะยางอุ้ย
ขาซ้ายครับ
ไปไม่ไปครับเจาะยางครับเจอหมัดเจอแข้งต่อยหมัดอ้าวหยุดนะหยุดไม่หยุดครับยังครับ
โอ้ อันตรายครับอันตรายแล้วนะครับ
ล่าง
สี่พยัคฆ์จะแก้ไขอย่างไรครับมาโดนเจาะยางเอาแล้วครับเอาหมัดมาจิ้มด้วยเลยครับ
โอ้ตอนนี้ครับหลังจากที่นวดเฟ้นมาครับ ยกแรกยกนี้ชาแล้วครับขาซ้ายของสี่พยัคฆ์
ยังเป็นเป้าให้คทาเพชรได้เล็งไว้ตลอดครับขาซ้ายครับ
ต้องยก
ต้องย้ำซ้ำไปที่แผลที่บาดเจ็บครับ คือขาซ้ายครับ อาจจะ
โอ้ วันนี้มาแรงเหลือเกินครับคทาเพชรแต่ว่าต้องดูครับก็พูดง่ายๆว่านับหนึ่งใหม่ครับทุกอย่างที่ทำมากลายเป็นศูนย์
ฉะนั้นวันนี้เขามั่นใจเต็มที่ครับว่าต้องเอาชนะให้ได้
อุ้ยเอาครับโดนแล้วครับแข้งซ้ายครับ นี่ครับขาที่เจ็บนะครับยกขึ้นเตะ อ้าวรวบ เจาะเข้าไปอีกแล้วครับจิกเข้าไปอีกแล้วครับ
โอ้ดูครับ โอ้ โหทั้งซ้ายขวาแล้วครับโดนซ้ายก็สะดุ้งโดนขวาก็สะดุ้งครับสี่พยัคฆ์
โอ้ก้านคอ โดนก้านคอครับ โดนก้านคอนับเลย5 6 7 8 9โอ้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วครับคทาเพชร
โอ้โห
อาคาเพชรโอ้
นี่แหละครับ
มวยตวัดสิทธิ์ทอง
ระฆังช่วยครับโอ้ยกที่แล้วครับเจอแข้งขวา
เวลายังมี
ฝืนแล้วครับเจอขวาคืน ขวาอีกทีโอ้ลากมาขออีกดอกอ้าวครับ
แลกกัน
สนุกเลยครับ
แลกกันแล้วครับ แลกกันแล้ว คทาเพชรชนะได้เสื้อสามารถแต่ว่าถ้าสี่พยัคฆ์ชนะนั้นโอ้โห ลือไกลครับลืออ้าวโดนก้านคอ้
โอ ย
โดนก้านคอครับ
ก้านคอครับอีกแล้วครับ
โอ
ลูกเตะซ้ายก้านคอครับเอาครับ
้ โดนก้านคอครับยอกเอาหนามบ่งแล้วครับ
โอ้ดูครับถ้ามีภาพช้าเอาครับดูครับเห็นเลยครับ
มาแล้วครับดูนะครับ
ซ้ายมา
เด็ดขาดไปเลยครับ
ซ้ายครับเต็มเต็มครับ
เตะด้วยแข้งนะครับ ใช้แข้งฟาดขึ้นไปครับ
โอ้ก้านคอจริงๆเลยครับนี่ของจริงเลยครับนี่ครับ
นี่ดูนะครับ
เวลาปับปับปับเปรี้ยงครับคอต่อแทบหลุดครับ
นี่ แข้งซ้ายนะครับ ข้อเท้า